นักศึกษาสาวสวยจากคณะครุศาสตร์คว้ารางวัลชนะเลิศ Freshie Girl 2020 ส่วนตำแหน่ง Freshie Boy นะคะเป็นของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ
ว้าว
องค์การบริหารนักศึกษาร่วมกับกองพัฒนานักศึกษาสำนักงานอธิการบดีจัดการประกวด UBRU Smart Freshie Boy and Girl 2020 โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ประสิทธิ์ กุลบุญญา รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดงาน โดยมีตัวแทนนักศึกษาจาก 11 คณะ เข้าร่วมประกวดแสดงความสามารถพิเศษ ทางด้านทักษะความรู้บุคลิกภาพ การร้องเล่นเต้นรำ และกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ ณ หอประชุมไพรพยอม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี การประกวด UBRU Smart Freshie Boy and Girl 2020 กำหนดจัดขึ้นเพื่อมุ่งเน้นให้นักศึกษาทำกิจกรรมร่วมกัน โดยแฝงไปด้วยการรู้จักความสามัคคี มีความรับผิดชอบ การรู้จักเสียสละเพื่อส่วนรวม อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้นักศึกษากล้าแสดงออกในทางสร้างสรรค์ ตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี การสร้างสุขภาวะที่ดี และการเป็นมหาวิทยาลัยแห่งความสุขของนักศึกษา บุคลากร และชุมชน สำหรับผลการประกวดรางวัลชนะเลิศ Freshie Girl 2020 นางสาวจินดามณีอุณานุยา นักศึกษาจากคณะครุศาสตร์ Freshie Boy นายเจบโจวิน วาเลนซุเอลา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
มากเลยนะคะ ในขณะนี้เดี๋ยว เรามีวิธีการในการให้คะแนนช่องทางออนไลน์ผ่านทาง